สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกับผมเคโต้ช่อง Bigbike Story นะครับ วันนี้ผมมีทีเด็ดนะครับ เป็น คอนเทนต์ ZX ยี่สิบห้า อาร์ ปะทะ CBR ห้าร้อย อาร์ นะครับ นี่นี่ครับจานบูมครับ เจ้าของ CBR ห้าร้อย อาร์ นะครับ นี่ ฝากฝากช่องนะครับ
ยังยังไม่มีช่องเป็นทางการครับ
เออยังไม่มีช่องเป็นทางการ Facebook ก็ได้
Facebook เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแจกให้ดูทีหลัง
นี่ <laughs> ผมจะพามาดูรอบรถกันก่อนเลย อืม นี่นะครับคู่นี้เลยนะครับ จานบูมแต่งตรงไหนไปบ้างครับนี่
ดู
ภายนอกภายใน
อ่ารถไม่เดิมครับแผงคอเป็นแผงคอปี
เออ
สองพันสิบเก้า แผงคอบนจับใต้แฮนด์แผงคอกันสะบัด
อื มแผงคอบนสองสิบเก้า กันสะบัด วาย เอส เอส โอ้ชุดชุดนี้เท่าไหร่นะครับ
โช้คหน้าหลังเซ็ต อะไรนะครับ
ชุดนี้เท่าไหร่ครับกันสะบัด
เบ็ดเสร็จหกเจ็ดพันครับหกเจ็ดพัน
อืม
ครับขา
โอ้ฝาเกียร์ของดีเนี่ยอืม
มันมันต้องแปลงครับ มันต้องแปลง <laughs> สายแปลง
อ๋อ ตรงไหนอีกครับคุณบูม
คือมีการล้ม
กันล้ม
ครับ ยกท้ายของหน่อยโซ่ตึง
ยกท้ายหน่อยโซ่ตึง
นะครับ หมดแล้ว ไม่มีอะไรนอกนั้นก็ของหมก
อืม ของหมกเครื่องเครื่องได้ทำไหมครับ
เครื่องเครื่องเดิมแต่ว่าโช้คหมก
เครื่องเดิม โช้คหมกอ๋อโช้คนี่เป็นโช้คใส่สปริง
โช้ค โช้คหน้าหลังหนืดเซ็ตหนืดครับ
เซ็ตเนิร์ดปรับน้ำมันใหม่
เน้นเน้นเข้าโค้งอย่างเดียว
เน้นเข้าโค้งโอ้วันนั้นเห็นซัดอยู่ผมถ่ายอยู่ในต้นปาล์มเห็นไปเล่นโค้งหมอบจัดเลยวันนั้นนะนี่นะครับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย ก็ข้อมูลรายละเอียด ZX ยี่สิบห้า อาร์ ก็นี่เป็นผมใส่ล้อร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ล้อเท่าไหร่พี่ไอ้บุม
ร้อยหกสิบครับ
ร้อยหกสิบตรงเบอร์เลยเนาะแม็กสี่จุดห้านี่ครับเดิมๆทั้งคู่นะครับเดิมๆทั้งคู่ ของผมท่อใบเดียว นี่ท่อเดิมโอ้โอเคเพื่อนเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยความมันความสนุกต่อไปนี้
Two thousand years later.
Two thousand years later.
โอเคเพื่อนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ZX ยี่สิบห้า VS CBR ห้าร้อย นะครับ ก็ชมกันไปแบบมันๆจุใจนะครับ คลิปนี้ทำขึ้นแค่ทดสอบอัตราความเร็วความเร่งเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีเจตนาการแข่งการโชว์การอวดใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าสร้างขึ้นมาในการทดสอบอัตราเร่ง เพราะว่ามี เอฟ ซี ทางช่อง Bigbike Story ขอกันมานะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจเลือกซื้อรถเท่านั้นนะครับ ก็เราไม่ได้มีความคึกคะนองใดๆทั้งสิ้น ดูกันแบบ เอาเป็นว่าดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับ
ดูเพื่อการศึกษานะครับ
อ่า ดูเพื่อการศึกษานะครับ
หาความรู้ไม่ได้หาเพื่อเรื่องแข่งกันใดๆเรื่องความเร็ว
อ่า
นะครับ
ใช่ครับ นี่เราก็ทำให้ดูกัน นี่แหละ ตาม มันอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นถนนสาธารณะ แต่ว่าเราก็พยายามหาจุดที่มันรถน้อยที่สุดนั่นแหละ แล้วถนนที่มันมีเกาะกลางแล้วก็ไม่ให้มีอันตรายนะครับ ก็ทำขึ้นมาเพื่อ เอฟ ซี โดยเฉพาะเลย <laughs> สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณบูมที่เป็นแขกรับเชิญของช่องที่มาเสียสละมาเวลามาถ่ายทำกับช่อง
ครับขอบคุณครับ
Bigbike Story นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับช่อง Bigbike Story นะครับสำหรับวันนี้เราของคนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย